วันนี้เราจะมาแอบดูไก่ชิลกี้ของเรา ว่าจะไปทำอะไรแต่ละวัน มาแล้วครับ เจ้าชิลกี้ญี่ปุ่น โชโก้ และชิลกี้อเมริกา ทำหน้างงครับ สงสัย ไปเรื่อยนะครับเอาชนกันแล้ว ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ เราต้องดูไปเรื่อยๆได้ยินเขาว่า สามเดือนก็ไม่รู้เพศ ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวผู้ หรืออาจเป็นตัวเมียก็ได้ หรือทั้งหมดเป็นเมียเมียผู้ผู้ ก็ไม่รู้ เราต้องเลี้ยงไปอีกนะครับ เริ่มจะเชื่องแล้วนะครับ ไก่ชิลกี้ของเรา อีกสัก สองสามเดือนขนเต็ม วางไว้ไหนก็ไม่รู้ทิศทางแล้วครับ ว่าจะไปแบบไหนได้ ดูก่อนนะครับ ดูไปเรื่อยโอ้โชโก้โชโก้หันหน้ามาโชโก้สนใจแล้วครับ ดูตัวนี้ของเรา อเมริกากับญี่ปุ่นไปครับเดินมาแล้วไปแล้วค่อยๆนะครับค่อยๆเห็นเราแล้วเห็นอะไรแล้วไม่ทำอะไรเลยครับขนหัวเริ่มมาแล้ว เริ่มตั้งแล้ว เดินครับหากินอาหารช่วงเย็นสักหน่อยก็เอาเข้าคอกแล้ว ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ ก็ต้องช่วยกันระมัดระวังด้วย เดี๋ยวจะเป็นหวัดไปเซ็กก่อนเอามาแล้วครับมาแล้วห้าตัว อ้าว หายไปในตัวหนึ่งครับ เจ้ากีชิวกี้ขาวเรามีสองตัวนะครับ แต่ว่าหายไปตัวหนึ่งแล้ว สงสัยแอบไปเล่นกับพวกพี่ๆเป็ดอี้เหลียง อืม เลยให้เพื่อนๆอยู่กันห้าตัว เป็ดอีเหลียงเดินมาแล้ว จะมีชิวกี้เราตามมาไหม ตัวที่หกของเรา ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเลย นั่น มาแล้วตัวที่หก เป็นชิวกี้ขาวสองตัวนะครับ รวมเป็นหกตัว คงเหลืออยู่หกตัวของเรา มาแล้วครับเดินมาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า ชุดชิวกี้ที่พ่ออยากได้ ชุดชิวกี้ที่หนูอยากได้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าอ๋อวิ่งไปหาเพื่อนมาแล้ว นะครับ อีกสักสองเดือนสามเดือนจะสวยขนาดไหน หรือว่าไม่ผ่าน ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าชิวกี้รุ่นของผมนี้ จะผ่านหรือไม่ ดูใกล้ๆนะครับ ว้ายน่าจะไม่ผ่านนะครับ แต่ก็เก็บไว้ ดูอีก สองถึงสาม เดือน ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ